คุณหมอนิดา มีคนถามมาในคลิปปวดหลังว่า อายุ 15 เพิ่งอายุ 15 เองนะ ก็มีอาการเจ็บแล้วควรทำยังไงครับ อายุ 15 ปวดหลังหมอนิดา
จริงๆแล้วอายุยังน้อยอยู่ค่ะ เบื้องต้นเลยอ่ะอาจจะลองพัก การใช้งาน นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนท่าทาง เช่นท่านั่งท่าเดินท่ายืนท่านอน ไม่ยกของหนัก แล้วก็อาจจะมีรับประทานยา นะคะ แต่ถ้าหากไม่ดีขึ้น
ถ้าไม่ดีขึ้นอายุน้อยต้องตรวจ
อายุน้อย ถ้าดูสัก
ก็
1-2 สัปดาห์ค่ะ ถ้ารับประทานยาแล้วไม่ดีขึ้น ก็น่าจะต้องไปปรึกษาแพทย์ดีที่สุดค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าอายุน้อยเราก็ต้องระวังว่าเอ๊ะมันจะมีโรคอะไรซ่อนอยู่ เนาะ
ใช่ เช่นบางคนอาจจะมีหมอนรองกระดูกทรุดหมอนรองกระดูกปิ้น มีทับเส้นประสาทได้ค่ะ
อ๋อโอเคก็สรุปว่าถ้าอายุน้อยอยู่แล้วกินยาแล้วพักแล้วไม่หายใน 1-2 สัปดาห์ก็ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจโรคอะไรที่มันอันตรายเนาะ ครับ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย DRK Channel.